ค่ะ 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 เชิญท่านทั้งหลายนะคะ มาร่วมกันณสถานที่อันประณีตเหล่านี้เกื้อกูลและแบ่งปันเพื่อมรรคผลนิพพานค่ะ แบ่งอะไร แบ่งกุศลไงคะ กุศลที่จะเกื้อกูลให้แก่กันและกัน เพื่อเข้าถึงการกระทำกิจให้กำหนดรู้ถูก เพราะสังขารธรรมเหล่านี้ย่อมมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาค่ะ ขณะนี้เป็นช่วงหน้าฝน น้ำก็เลยไหลหลากนะคะ แต่เมื่อน้ำน้อยก็จะเปลี่ยนแปลงอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ที่แน่ๆก็คือกุศลจิตของผู้ที่ได้ศึกษาดีแล้ว ย่อมไม่หวั่นไหวในสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะมีน้ำน้อยน้ำมาก กระแสแห่งธรรมะที่มีสติสัมปชัญญะย่อมรู้ตามความเป็นจริงว่า สิ่งเหล่านี้ก็คือทุกขอริยสัจที่ย่อมมีความแปรปรวน หลายท่านอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เป็นทุกขอริยสัจได้อย่างไร ในเมื่อเป็นรูปที่เกิดจากอุตุชรูป นั้นก็คือบุคคลที่มาอาศัยไงคะ เป็นทุกขอริยสัจและเจริญภาวนาอยู่ เพื่อมรรคผลนิพพานค่ะ